สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกระดาษแอนพลอยในเทปที่สองนะครับ ประจำคอลเลกชันที่
ค่ะ
ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้อยู่กับคุณยุ้ยสุกัญญาและผมสมิธครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณยุ้ย แหมสวยสดใสมาเลยนะคุณยุ้ย
ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเจอกับเราสองคนได้นะคะ
วันนี้ ครับ
คุณผู้ชมค่ะกรัดแอนด์พลอยคอลเลคชันนี้นะคะ
ครับ
เข้าสู่คอลเลคชันที่ ยี่สิบสาม แล้ว
ใช่แล้วครับ
ผ่านไปแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะจะครึ่งปีได้แล้ว
อ่าใช่
ผ่านไปแบบว่ารวดเร็วมากๆ แล้วก็เทปที่สองของเรานะคะ วันนี้มีพลอยธรรมชาติสวยๆ มาฝากกัน
ครับ
สาม ดีไซน์ที่เป็นสินค้าหลัก แล้วก็อีกหนึ่งดีไซน์ที่เป็นของสมนาคุณ
อ่า
คุณผู้ชมคะสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ ง่ายๆเพียงโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม
ใช่แล้วครับ
แต่เอ๊ะอย่าเพิ่งโทรตอนนี้ยังไม่เห็นสินค้าเลย ค่อยโทรแล้วกันนะคะแต่ว่าโทรได้ตลอด
อ่า ใช่ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่ะ ทีมงานเรารอรับสายอยู่นะครับ
ไม่อ่าหลังจากห้าทุ่มไปเนี่ยอาจจะโทรในส่วนของอ่าทาง ไลน์ ก็ได้นะคะ
อ่าใช่นะครับ
สั่งสินค้าผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ถ้าโหลดมาแล้วก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้เลย
ใช่ ใช่นะครับ ก็ต้อง add ไลน์เรามาก่อนนะครับ ที่ ไอ ดี S I J W C L I N E นะครับ
ใช่แล้วนะคะ
อ่า
สำหรับชิ้นนี้คุณผู้ชมค่ะมีแหวนให้กับคุณผู้ชมหนึ่งวง ถ้าถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมจะซื้อเนี่ยให้ไปเลยในราคา สามพันห้าร้อย บาท แต่เฉพาะคอลเลคชันนี้เท่านั้นที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมไปฟรี เมื่อสั่งซื้อในส่วนของสินค้าหลักนะคะที่เป็นชิ้นใดก็ได้นะคะ
ใช่แล้วครับ อ่า
ตรงกลางประดับไปด้วยในส่วนของ Natural Rose Quartz นะคะ
อ่า เป็นพลอยสีกุหลาบนั่นเองนะครับ เป็นสีกุหลาบอ่อนๆนะ
ใช่แล้วนะคะ
นะฮะที่ต่างประเทศเขาจะแทนสัญลักษณ์แห่งความรักนะครับ
ค่ะ
อัญมณีชนิดนี้
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดเก้าสาม กะรัตนะคะรูปทรงกลม
อ่า ใช่ครับ
และมีในส่วนของ Lemon Quartz นะคะ ประดับอยู่ด้านข้างอีก แต่ละเม็ดจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสอง กะรัตได้กันเลย สอง เม็ด น้ำหนักรวมที่จะมอบให้กับคุณผู้ชมวันนี้
อ่า
สองจุดเจ็ดเจ็ด กะรัตเลยค่ะ
อ่า รวมสามเม็ดเลยนะครับ
ใช่แล้ว
นี่เป็นพลอยตระกูลควอตซ์หมดเลยนะ ราคานะครับ ปกติ สามพันห้าร้อย บาท แต่คอลเลกชันที่ ยี่สิบสาม พิเศษสุดๆครับ รับฟรีไปเลยครับท่านผู้ชม เพียงท่านผู้ชมสั่งซื้อสินค้าหลักจากทางรายการของเรา
ค่ะ ถูกต้อง
ซึ่งจะใบ้ให้ละกันว่าเป็นแหวนมาทั้งสามวงนะครับ
โอ้โห ก็สำหรับในส่วนของแหวนเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เรียกได้ว่ายอดนิยมมากที่สุดนะคะ
ใช่แล้วครับ
เพราะว่าสามารถที่จะสวมใส่ได้กับทุกๆโอกาส
อ่า แล้วจากงานวิจัยเนี่ยเขาก็ชี้แล้วว่า
ค่ะ
อ่าทางกลุ่มผู้บริโภคเนี่ยชอบที่จะซื้อแหวนนะครับถึงอ่าเป็นเปอร์เซ็นต์ถึงถึง
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะคือคนนิยมสวมแหวนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่แล้ว นอกเหนือจากนี้อาจจะเบ่งย่อยออกไปนะคะเป็นในส่วนของสร้อยข้อมือ
นะครับ อ่า ต่างหู
ค่ะ
จี้นะครับก็จะทยอยน้อยลงไป
ใช่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ย สวมใส่แหวนเนี่ย ก็ดูดีนะ
อ่าใช่นะครับหลายๆท่านเนี่ยจะมีแหวนประจำตัวนะใส่ทุกวันนะครับนะแล้วอย่างพลอยธรรมชาติของเราก็ใส่อาบน้ำใส่อะไรได้เลยนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ชิ้นนี้คุณผู้ชมคะ ปกติเนี่ยอย่างที่บอก สามพันห้าร้อย เป็นเจ้าของได้กับแหวน Rose Quartz แล้วก็ Lemon Quartz น้ำหนัก สองจุดเจ็ดเจ็ด กะรัต รหัสสามหกสองสี่แปด
ครับ
นะคะ ให้ไปฟรีหรือเป็นสินค้าสมนาคุณให้กับคุณผู้ชม สั่งซื้อสินละสินค้าหลักชิ้นแรกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะคะ ว่าจะเป็นชิ้นไหนนะคะ พลอยธรรมชาติชนิดอะไร อยากลุ้นหรือเปล่า ตื่นเต้นหรือยัง
อ่า
ดิฉันตื่นเต้นมากเลยนะคะ สำหรับเฉดสีนี้นะคะ คุณผู้ชมคะ เป็นสีเขียว มรกตหรือเปล่า ให้ทายให้ทาย
เอผมว่าน่าจะเป็นโครมไดออกไซด์
หรือว่าเป็นเขียวส่อง
อ่าเป็นไปได้
เป็นไปได้ แต่ที่พูดมาไม่ใช่
ครับ อ่าเป็น green sapphire หรือเปล่า
เป็นไปไม่ ได้เลย Green Sapphire ไม่ใช่
เอ้ green sapphire ก็เขียวส่อง
ใช่เขียวส่อง
อ่าผมพูดไปแล้วนะครับ
เหมือนแบบมรกตอันนี้เหมือนกับโครมไดออกไซด์มากที่สุด
อ่าเดี๋ยวผมขอ ใช่
นะคะ แต่ว่าทั้งนี้คืออีกหนึ่งชนิดพลอยธรรมชาติที่อยู่ในตระกูลการ์เน็ต
ครับ
ถ้าเรียกกันเนี่ย โดยทั่วไปเขาจะเรียกว่า green garnet
อ๋อ
แต่มีชื่อทางการค้าเรียกว่า tsavorite garnet นั่นเอง
ว้าวนะฮะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ tsavorite garnet ปกติ garnet หรือว่าโกเมนเนี่ยเราเห็นนะครับ
ค่ะ
ก็จะออกเป็นสีแดง
สีแดง
อมน้ำตาลนะครับ
นะคะ ค่ะ แล้วก็มีสีม่วง
ใน อ่าใช่
พูดง่ายๆว่ามีทุกสีสำหรับการ์เน็ตยกเว้นเพียงสีเดียวคือสีน้ำเงิน
ใช่แล้วครับ
นะคะ สำหรับชิ้นนี้คือพลอยที่หายาก ราคาเขาจะสูงอยู่แล้ว สูงกว่าสีแดงด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าสีแดงเนี่ยจะหาได้ง่ายกว่า สำหรับสีเขียวคุณผู้ชมค่ะ tsavorite garnet วันนี้มาด้วยน้ำหนัก สองสตางค์สามสิบเจ็ด เม็ด
ว้าว
รวมแล้ว ศูนย์จุดเจ็ดสี่ กะรัตด้วยกันเลย
อ่าใช่แล้วครับ
เรียงตัวกันได้แบบว่าสวยงามมากๆนะคะ
อ่า นะฮะ
สีเขียวที่บอกว่า
ฝังหนามเตยทุกเม็ดเลยนะ
เออ สดใส นี่
นี่ครับ
เป็นหนามเตยที่บอกว่ามีลักษณะของการทำโดยช่างที่มีฝีมือมากๆ
ใช่แล้วครับเน้นฝังนะครับของเราเป็นงานฝังเป็นงาน fine jewelry นะครับ
ใช่แล้ว เป็นงานฝังที่มีคุณภาพไม่ใช่ลักษณะของการแปะกาวหรือว่างานติดกาวใดๆ
ใช่ครับ อ่าใช่ครับเป็นงาน jewelry แท้ๆนะครับต้องที่ Jewelry Channel นะ
ถูกต้อง
ก้าวเข้าสู่ปีที่สิบอย่างสง่าผ่าเผย
ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะแวะมาหาเราได้
อ่าตอนนี้เราย้ายสตูดิโอมาอยู่ที่ กรุงเทพกรีฑา ยี่สิบเจ็ด นะครับ
ใช่ นะคะ หรือแถบแถบใกล้ๆกับถนนศรีนครินทร์
อ่าเรียกได้ว่าสตูสตูของเราใหม่ใหญ่โตมากนะครับ
นะคะหรือ ใช่เดินนี่หลงกันเลยทีเดียว
อ่าใช่ เมื่อเช้าเนี่ยผมจะเข้ารายการเนี่ย
ค่ะ
ผมเดินตามหาคุณยุ้ยสี่ชั่วโมง
รู้ไหมทำไมถึงไม่เห็น ยังไม่ยังไม่มา
ใช่ คุณยุ้ยเข้าบ่าย
ใช่ นะยังไม่มา หาไปเถอะนะคะ
ใช่ ครับ
สำหรับชิ้นนี้คุณผู้ชมคะปกติ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท วันนี้โปรโมชั่นพิเศษแน่นอน
ครับ
เราจะมอบให้กับคุณผู้ชมในราคาเพียง
แปดพันเก้าร้อย บาทครับ
แปดพันเก้าร้อยบาท
นี่นะผมไม่พูดนี่คุณแย่เลยนะเนี่ย
ใช่ดิฉันแบบหายใจไม่ออกเลยเมื่อสักครู่นี้สะอึกอยู่นะคะ
ใช่
ตกใจในราคาคุณผู้ชมคะ
ใช่ครับ
แปดพันเก้าร้อย บาท รหัส สามหกสองหกเจ็ด
ครับ
เป็นเจ้าของพลอยธรรมชาติซาวโวไลท์การ์เน็ตได้นะคะ สามสิบเจ็ด เม็ดด้วยกันกับน้ำหนักรวม ศูนย์จุดเจ็ดสี่ กะรัต
ใช่แล้วครับ
สีเขียวที่มีความสดใสนะคะ
อ่า เป็นพลอย
เป็นพลอยที่แบบว่ามีคุณค่ามากๆ
อ่า นะครับ เป็น rare item ก็คือหายากนะครับ
หายาก
นะฮะ
นี่การที่บอกว่าจะนำอัญมณีมาทำเป็นเครื่องประดับเนี่ย อย่างแรกความสวย อย่างที่สองหายากอย่างที่สามความทนทานต่อรอยขีดข่วน
อ่า อ่า อ่า
ถ้าผ่านหลักการประเมินคุณภาพสามแบบนี้ ถ้าผ่านถือว่าชนิดนั้นสวย
ใช่แล้วครับ
แล้วก็หายาก แล้วก็ทนทาน
ใช่แล้วครับ อ่า ถูกต้อง
แล้วก็มาทำเป็นเครื่องประดับไง คุณค่าที่คุณคู่ควรแล้ว
อ่าใช่ครับ
นะคะ ชิ้นนี้ แปดพันเก้าร้อย นะคะ รับวงนี้
แต่แปดพันเก้าร้อย รับไปสองวงนะท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดว่าได้รับวงเดียวนะครับ
ค่ะ หา ค่ะ
มูลค่า สามพันห้าร้อย บาทนะครับ รับฟรีไปเลยนะฮะ เรียกได้ว่า
ใช่
เอ๊ย ยังไม่ซ้ำสีกันเลยนะคุณยุ้ย
ใช่แล้ว
นะ
นะคะมีสีชมพู
คอลเลกชันนี้
สีแบบเปลือกมะนาว
อ่า
จะไม่ใช่โทนแบบเป็นสีเขียวเสมอไป
อ่าใช่
จะเป็นลักษณะแบบว่าสีเขียวเหลืองๆของเปลือกมะนาว
ใช่แล้วครับ
แล้วเนื้อของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อของมะนาวที่ประเทศฝรั่งเศส
ว้าว นะ
มะนาวของต่าง
มี story นะ
ใช่ มะนาวของต่างประเทศเนี่ยเขาจะเป็นแบบ
เรมอน
ด้านในเนี่ยเป็นสีแบบเหลืองๆ
อ่า ใช่เขาจะลูกใหญ่
แต่บ้านเราเนี่ยเป็น บ้านเราเนี่ยจะเป็นสีขาวๆเขียวๆนิดนึง
ของเรานี่เขียวเล็กๆนะ
ใช่
นะฮะ เรียกได้ว่า
ถ้า
แต่ของเราเปรี้ยวกว่า
ใช่ แต่ของเขาเนี่ยลูกใหญ่เหมือนลูกส้มเลย เหมือนผลส้มอ่ะ
อ่าใช่ ของเขาจะออกสีเหลืองๆอ่อนๆนะ
ใช่ไม่ไม่เปรี้ยวด้วย
ใช่ แต่ของเรานี่จะให้รสชาติเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะถูกปากคนไทยนะครับ
ใช่ ใช่แล้วนะคะ ชิ้นนี้ฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมคะกับสินค้าในราคาพิเศษแปดพันเก้าร้อย
อ่า
บาท
มาด้วยกันวันนี้สามสีแล้วนะ เดี๋ยวไปดู
ใช่แล้ว
ชิ้นต่อไปสีอะไร
ค่ะ เป็นในส่วนของพลอยที่หายากอีกแล้ว
อ่าผมเห็นแล้วสีม่วงอมน้ำเงินนะยังไม่ซ้ำสีนะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
มารับชมกันเลย เขาบอกว่าในส่วนของเฉดสีนี้เราเคยพูดในส่วนของเรื่องราวของเขามาอยู่แล้วว่า
อ่า
เขาถูกค้นพบอยู่ที่ประเทศแทนซาเนียเท่านั้น
ใช่แล้วครับ
และก็มีในส่วนของนักธรณีวิทยารวมไปถึงนักอัญมณีศาสตร์ พยายามที่จะค้นหาพลอยชนิดนี้จากแหล่งอื่นๆตอนนี้เนี่ยมีบอกว่าเผยออกมาแล้วว่าอยู่ทางแถบแอฟริกา
อ่าไม่มีนะ
แต่ยังชี้ไม่แน่ชัดว่าใช่
อ่า
พลอยชนิดนี้หรือเปล่าต้องนำไป
อ่า
ในส่วนของการตรวจสอบคุณภาพจากห้องแลบ
ใช่ครับ
แต่ที่รู้จักกันดีจะมาจากแหล่งนี้แหล่งเดียวเท่านั้นสำหรับแทนซาไนต์มาจากแทนซาเนียนั่นเองค่ะ
ใช่ อ่า ใช่แล้วครับ เป็นอัญมณีที่โด่งดังนะครับอย่างที่หลายๆท่านเคยพูดไปในรายการแล้ว
ค่ะ
ว่าใช้ประกอบภาพยนตร์เรื่องไททานิก
ค่ะ
นะฮะเป็นหัวใจมหาสมุทรที่โจ๊กกับแรดใส่
แจ็คกันโรส
อ่าแจ็คกับโรส
ครั้งครั้งที่แล้วเล่นไปแล้วทันอยู่นะ ไม่น่ากลับมาเล่นอีกนะคะ
<laughs> กลัวคุณยุ้ยลืมไหม
ไม่ลืมนะคะ
อ่าไม่ใช่โจ๊กนะเป็นแจ็คนะ
เป็นแจ็คกันโรสนั่นเอง
ครับ
นะคะ แทนซาไนท์คุณผู้ชมคะวันนี้มาด้วยน้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด สตางค์ แปด เม็ดด้วยกันเจลรูปทรง pear cut หรือว่าหยดน้ำมี
ครับ
หก สตางค์ สี่ เม็ดรูปทรงกลม สาม สตางค์อีก แปด เม็ดรูปทรงกลม รวมน้ำหนัก สองจุดหนึ่งหก กะรัตกับการใช้แทนซาไนท์ถึง ยี่สิบ เม็ดด้วยกันเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ ราคาปกติอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทครับ แต่ว่าคอลเลกชันที่ ยี่สิบสาม พิเศษนะครับเหลือเพียง สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นครับท่านผู้ชม
โอ้ว้าว คุณผู้ชมคะ ราคา สี่พันสองร้อย บาท รหัสสินค้า สามหกสองเจ็ดศูนย์ จดไว้ได้เลยนะคะสำหรับรหัสสินค้า อย่าจดผิดนะคะ พูดว่า สามหกสองศูนย์เจ็ด ไม่ใช่ชิ้นนี้แน่นอนเพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยอ้างอิงจากรหัสด้วยนะคะ
ใช่ครับ ใช่
ถ้าจดผิดคุณผู้ชมคะไม่ได้รับสินค้าชิ้นนี้ แถมยังจะส่งสินค้าให้ผิดด้วย
ใช่ครับ
นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยสำหรับรหัสสินค้า ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลย นะคะ ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะจดรายละเอียดไว้ได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
นอกเหนือจากนี้งานดีไซน์ที่มาออกเป็นลักษณะของพุ่มดอกไม้แล้ว คุณผู้ชมคะดูสิคะว่า สวยงามมากๆ เขาแบบว่ามีการแบบ เอ่อนำในส่วนของอัญมณีเฉดสีเนี่ยเท่าเทียมกันมากๆเลยนะคะ ขยับไปมาเล็กอย่างน้อย
ใช่แล้วนะฮะเป็นพลอยธรรมชาติหายากนำเข้าจากประเทศแทนซาเนียเอ่อแทนซาเนียนะครับ แล้วก็คัดเลือกพลอยคัดแล้วคัดอีกนะครับจนได้พลอยที่มีคุณภาพสูงสุดมานำเสนอแก่ท่านผู้ชมนะครับ
ถูกต้องเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมาในราคาที่บอกว่าเบาๆมากๆเลยนะคะ ราคาแบบคุ้มค่าคุ้มราคากับ สี่พันสองร้อย บาทจากปกติเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาท
ใช่ครับ
สี่พันสองร้อย เนี่ยถือว่าคุณผู้ชมคะจะบะ เอ่อ จะแบบจะจ่ายแบบนี้เนี่ย คิดว่าซื้อได้อีกหลายวงนะ ถ้าไป
อ่า
ถ้าจะไปจ่ายแบบ แปดพันเก้าร้อย บาทเนี่ย
ใช่แล้วครับ
นะคะ แต่ว่าดูตามโปรโมชั่นดีกว่า
อ่า ถูกต้อง นี่ครับ รับไปเลยครับ สองวงนะครับ เพียง สี่พันสองร้อย บาท ท่านผู้ชมนะ คุ้มค่ามากๆกับพลอยธรรมชาตินะ ยังไม่ซ้ำสีแล้วนะ คอลเลกชันนี้
ใช่แล้วนะคะ สีสวยงดงามนะคะ อยู่ที่ท่านแล้วล่ะค่ะว่าจะชอบเป็นในส่วนของรูปแบบแบบไหนนะคะ ชอบแล้วหยิบหยิบโทรศัพท์กดเข้ามาได้ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม พร้อมเป็นเจ้าของได้สำหรับคู่นี้นั่นเอง
ครับ
ฝากไว้ด้วยคุณผู้ชมค่ะกับราคานี้พิเศษเพียง สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะ อีกหนึ่งชิ้นกันบ้าง เป็นลักษณะของสีชมพูอมม่วง มารับชมกันเลยนะคะสำหรับชิ้นนี้นั่นเอง เฉดสีก็อย่างที่บอกไม่ซ้ำกันอีกแล้ว
นะ อ่าไม่ซ้ำอีกแล้วนะครับ เป็นชมพูอมม่วงเข้มๆนะครับ เห็นอย่างนี้ก็ต้องแน่นอนครับ เป็นแหวนพลอยโลโดไลท์นะครับ เจียไนรูปทรงมาคีคัตนะครับ น้ำหนัก สิบสี่ สตางค์มาด้วยกัน แปด เม็ด รวมแล้ว หนึ่งจุดหนึ่งสอง กะรัตนะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ท่านผู้ชมเห็นไหม ตรงกลาง สอง เม็ดนะครับ
ค่ะ
Natural Sky Blue Topaz นะครับ เป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับ เม็ดละ สาม สตางค์ สอง เม็ดรวมแล้ว หก สตางค์นะครับ รวมทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ
วงนี้ สิบ เม็ด หนึ่งจุดหนึ่งแปด กะรัตครับ
ค่ะ
ราคาปกติ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท ราคาพิเศษเพียง สามพันเก้าร้อย บาทครับ สามพันเก้าร้อย
ค่ะ
บาทไม่ได้รับวงเดียวครับท่านผู้ชม รับไปสองวงนะ แต่มาดูดีไซน์ก่อน
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
งานดีไซน์เนี่ยเป็นเหมือนกับรูปทรงเมล็ดข้าวนั่นเอง
ใช่ครับ สีม่วงนะ
นะคะ
เป็นข้าวกล้อง
ข้าวกล้องมีข้าวอะไรอีกข้าวสารข้าวเหนียว
นะ อ่า ข้าวเหนียว ข้าวหลาม
พอแล้วนะเมล็ดข้าวญี่ปุ่นไงที่คุณว่า
<laughs> อ่า นะฮะ อันนี้เมล็ดข้าวไทยนะ จะเร็วๆนิดนึง
ค่ะ ใช่
นะครับ
นะคะอ่ะในส่วนของงานดีไซน์เนี่ยจะเป็นรูปทรงของเมล็ดข้าวนั่นเองนะคะซึ่งจะมีพลอยธรรมชาติที่เป็นโลโดไลท์สีม่วงแล้วก็มี
ครับ
sky blue topaz สีฟ้าสองเม็ดนะคะวางอยู่ในนี้นั่นเอง
ใช่ครับ
นะคะเรียกได้ว่านะคะงานดีไซน์แบบนี้ดูสวยมากๆนะคะคุณผู้ชมคะและก็ก้านแหวนมีการฉลุลวดลายด้วยสร้างความเป็นมิตินะคะให้กับแหวนวงนี้
อ่า ดูเก๋ไก๋มากเลยนะ เหมาะสำหรับสาวออฟฟิศ
ค่ะ
นะครับ ใส่สวม สวมใส่ติดมือได้ทุกวันนะครับ หรือว่าคุณแม่บ้านก็ใส่ได้นะ
ใช่แล้วนะคะ
นะเก๋ไก๋มากนะครับ
อาจจะสวมใส่แบบว่าในขณะที่แบบทำงานบ้านเสร็จแล้วนะสวมใส่แบบนั่งดู
อ่า
Jewelry Channel นะคะก็หยิบยกวงนี้มาสวมใส่ได้
อ่า
เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยพิเศษมากๆ
ใช่ครับ
สามพันเก้าร้อย
อ่า
บาท จากปกติคุณผู้ชมจะซื้อได้ เจ็ดพันเก้าร้อย เหลือ สามพันเก้าร้อย ประหยัดเงินถึง สี่พัน เลยนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังได้รับอีกหนึ่งวงไปด้วยฟรีเลยนะคะ คุณผู้ชมค่ะที่เป็น Rose Quartz ประดับไปด้วยในส่วนของ Lemon Quartz นั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลย เลือกได้เลยนะคะ กับชิ้นนี้นั่นเอง นี่ สวมใส่นิ้วกลางนะคะสำหรับสินค้าหลัก รวมไปถึงในส่วนของของสมนาคุณนะคะ ของสมนาคุณ Rose Quartz Lemon Quartz นะคะน้ำหนักสองจุดเจ็ดเจ็ด
ครับ
กะรัตนะคะ ให้ไปฟรีนะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับคู่นี้
อ่า
สามพันเก้าร้อย บาท สามารถผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน ถ้าท่านใดถือบัตรในส่วนของ Visa Mastercard ในเครือกรุงศรีกรุงไทยกสิกรนะคะ
ฮะ
ผ่อนชำระได้เลย ไม่มีดอกเบี้ยใดๆทั้งสิ้น
ใช่แล้วครับ
นะคะฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคู่นี้ เดี๋ยวช่วงท้ายรายการ
อ่า
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะคะ มารับชมในส่วนของการทบทวนรายละเอียดสินค้ากันบ้างค่ะ
ใช่แล้วครับ ทั้งสามวงมาประชันโฉมกันแล้วนะว่าใครจะเป็นผู้เข้ารอบ
ค่ะ
นะฮะคุณยุ้ยกำลังสวมใส่อยู่
มารับชมนะคะสำหรับสินค้าชิ้นนี้ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะสามแบบสามดีไซน์
ว้าว สามสี
ใช
นะ
่ นี่
ว้าวเลือกไม่ถูกแต่ลักษณะจะมาเป็นพุ่มหมดเลยนะ
ใช่ พุ่มดอกไม้
อ่าลักษณะว่าพุ่มสีเขียวพุ่มสีม่วงสีม่วงเข้มอมชมพูอ่าท่านผู้ชมชอบสีไหนเลือกเลยครับ
ใช่แล้วนะคะ
นิ้วชี้นะฮะเป็น Tsavorite Garnet นะครับมาด้วยกันสามสิบเจ็ดเม็ดรวมแล้วเจ็ดสิบสี่สตางค์นะครับราคาปกติ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับราคาพิเศษเพียง แปดพันเก้าร้อย บาทซื้อวงนี้
ค่ะ
ได้แหวน Rose Quartz อีกหนึ่งวงนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ ได้แหวนวงนี้ไปสวมใส่
เท่านั้น ยังไม่พออีกคุณยุ้ย
ค่ะ
ได้อะไรอีกให้ถ่าย
ทายไม่ออก
ได้กระเป๋า
อ๋อ
อ่ากระเป๋าเซ็ต
นึกไม่ถึงเลย
Summer Chic
ค่ะ
นะฮะนะสวยงามมากเลยนะสีส้มใหญ่มาก
ก็ เพียงคุณผู้ชมเนี่ยสะสมยอดสั่งซื้อ
ครับ
ครบ ห้าพัน บาท ภายในเดือนนี้มิถุนายนเนี่ย
ใช่ อ่า
รับ Jewelry Channel Summer Chic Bag ไปเลย
ใช่ครับ
สวมใส่ได้เก๋ไก่สไลเดอร์
<laughs> สไลเดอร์ด้วยนะ
ใช่ มีทั้งใบเล็กแล้วก็ใบใหญ่ให้ไปฟรี
อ่าพูดง่ายๆท่านผู้ชมซื้อของจากรายการเราเนี่ย
ค่ะ
ได้รับแน่ๆและหนึ่งใบ
ใช่แล้ว
นะฮะแต่ถ้าซื้อนิ้วชี้เนี่ยได้เลยสองใบเป็นใบเล็กกับใบใหญ่นะครับ
ถูกต้อง ค่ะ ก็
กระเป๋าอเนกประสงค์ Summer Chic กิ๊บเก๋ยูเลกาโดเรมีสไลเดอร์
โดเรมอนด้วยนะ นะคะก็
ครับ
สามารถที่จะได้รับของสมนาคุณของเราไปได้เลยนะคะ นอก นอกเหนือจากนี้นะคะ ยังได้รับแหวนนะคะ ที่อยู่ตรงนิ้วชี้สองวง ได้รับกระเป๋าไปอีกสองใบ
ครับ
คุ้มค่าแน่นอน
ใช่
นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับนิ้วชี้ มาดูกันต่อที่นิ้วกลางกันบ้าง
นี่แหวนพลอยธรรมชาติหายากครับ
ค่ะ
แทนซาไนท์นะครับ รหัส สามหกสองเจ็ดศูนย์ นะครับ ประดับเรียงตัวกันเป็นพุ่มดอกไม้สีม่วงสวยงามเลยนะครับ นะฮะ ราคาปกติอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท ราคาพิเศษเพียง สี่พันสองร้อย บาทครับ
ค่ะ
รับไปเลย สองวงครับ นี่นะฮะ วงตรงนิ้วกลางทั้งคู่เลย แหวน Rose Quartz ประดับ lemon quartz และแหวนพลอยธรรมชาติหายากจากประเทศแทนซาเนียนะครับ
ใช่แล้ว
คือแหวนแทนซาไนท์
ถูกต้อง
เท่านั้นไม่พอยังได้รับกระเป๋า Baby Summer Chic ไป
ใบเล็กไป
อ่า ไว้ใส่เครื่องสำอางมือถือ
ค่ะ
นะครับ ได้เลย
แต่ว่าดิฉันคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยสะสมยอดตลอดทั้งเดือนนี้เนี่ยเพียง
อ่าใช่
ห้าพัน บาทเท่านั้น
อ่า อันนี้สะสมไปแล้ว สี่พันสองร้อย นะ ถ้าซื้อนิ้วกลางขาดอีกแปดร้อย
ค่ะ
บาทนะครับดูเป็นเครื่องรางก็ได้นะ
ใช่
เครื่องรางอัญมณีนะครับ ถ้า add on ไปเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้น
ใช่แล้วนะคะ ก็ได้กระเป๋านี้ไปเลย
ครับ
คุ้มค่าหลายต่อมากๆ
ใช่
คุณผู้ชมคะ
ใช่แล้วครับ
มาต่อกันเลยที่ชิ้นสุดท้ายเป็นโลโดไลท์การ์เน็ต
อ่า
ที่ประดับไปด้วย sky blue topaz น้ำหนักถึง
ใช่
หนึ่งจุดหนึ่งแปด กะรัต
อ่าเรียกได้ว่าเป็นสีม่วงแบบน่าค้นหานะ
นะคะ
สีม่วงลักษณะนี้คุณยุ้ย
ถูกต้อง
นะครับ
นะคะ ปกติเนี่ย เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกเรานำเสนอคุณผู้ชมในราคานี้เอง สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
อ่า ใกล้จะได้เซ็ตกระเป๋า
นะคะ
Summer Chic แล้วนะ ขาดอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าซื้อแค่นี้ก็ไม่เป็นไร ได้กระเป๋า Summer Chic Baby นะครับ เก็บมือถือสบายได้ สี่ห้า เครื่องเลย ใหญ่มาก
ถูกต้องเลยนะคะ รีบโทรสั่งจองกันเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สามนั่นเอง
ใช่ครับ
นอกเหนือจากนี้ที่คุณผู้ชมจะรับชม Jewelry Channel ได้นะคะ ผ่านทางโทรทัศน์หรือว่าทีวีที่อยู่ที่บ้าน
อ่า
เรายังสามารถเปิดช่องทางหลากหลายช่องทางเช่น YouTube นะคะ
อ่า
สามารถรับชมรายการสดหรือจะเป็นในส่วนของรายการเทปที่หมดคอลเลคชันไปแล้ว
อ่า
รีรันดูได้อีกหนึ่งรอบ
ใช่ ใช่ครับ อาจจะแบบบางท่านพิเศษ เราจะตอบโปรโมชั่นให้นะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ แล้วก็ดูผ่านทาง YouTube แล้ว Facebook
อ่า
ก็ดูได้ นอกเหนือจากนี้มีความรู้ มีโปรโมชั่น มีสินค้านำมาฝากให้กับคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเยอะแยะมากมายกันเลยสำหรับ Facebook รวมไปถึงเว็บไซต์
ใช่ครับ อ่า
คือดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เจ ดับเบิลยู ซี ที วี ดอท คอม
ใช่แล้ว
จะมีเครื่องประดับมาฝากอีกเช่นเดียวกัน
ใช่ และเดี๋ยวนี้เราสามารถรับชมออนไลน์ได้แล้วนะ
ค่ะ
ผ่านทางสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตต่างๆนะครับ สามารถรับชมได้เลยนะฮะแต่ก่อนอื่นอยากได้ลิงก์ใช่ไหมอยากได้ลิงก์ง่ายๆครับเข้าไปใน
ค่ะ
Facebook ของเรานะครับเราก็จะมีลิงก์ชมรายการสดออนไลน์ไว้ให้หรือนะครับจะ add ไลน์แล้วเข้ามาเป็นเพื่อนกับเราทางไลน์นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะส่งลิงก์มาให้ add ไลน์เราก็ง่ายๆครับ search ค้นหา ไลน์ ไอ ดี นะครับ at sign เจ ดับเบิลยู ซี แอล ไอ เอ็น อี ครับเท่านี้ก็ได้เป็นเพื่อนกับเราและสามารถรับชมรายการสดผ่านลิงก์ได้เลย
ถูกต้องและนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังสามารถสั่งสินค้าได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน
ครับ
ไลน์ ได้เลย
อ่าใช่
นะคะ
ใช่ตอนนี้กำลังร้อนแรงนะครับเพราะว่ามี
ก็ ค่ะ ก็จะได้พูดคุยด้วย
อ่ามีแอดมินหลายคนมากนะครับเป็นที่ปรึกษานักอัญมณีอ่าที่ปรึกษาด้านอัญมณีศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณแม็กซิมคุณปีเตอร์คุณปูเป้นะครับคุณเอคุณเดบบี้คุณอัฟฟี่นะครับ
ใช่แล้วนะคะ
นะ
นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีอีกหลายๆท่านนะคะที่พร้อมจะตอบทุกๆคำถามกับคุณผู้ชมนั่นเองนะคะโดยเฉพาะคอลเลกชันที่เป็นรายการกะรัตแอนด์พลอยคอลเลกชันที่ยี่สิบสาม
ใช่ครับ อ่า
นี้เผื่อว่าบางท่านแบบเอ๊ะสงสัยจังเลยสีเขียวนี่คือพลอยอะไร
ใช่ครับ
เขาอาจจะตอบได้เลยว่าเป็น tsavorite garnet
อ่า ใช
นะคะ
่
ราคาโปรโมชั่นเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทซื้อวงนี้ได้เลยนะคะสำหรับชิ้นนี้หรือจะเป็นแทนซาไนท์นะคะคุณผู้ชมคะรหัส
ใช่ครับ อ่า
สามหกสองเจ็ดศูนย์ แทนซาไนท์น้ำหนัก สองจุดหนึ่งหก กะรัต ก็ซื้อได้เลย สี่พันสองร้อย บาทและก็สุดท้ายท้ายที่สุดเป็น rhodolite ที่มี sky blue topaz ซื้อได้ในราคา สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพร้อมรับฟรีในส่วนของนะคะ
ครับ
Rose Quartz แล้วก็ Lemon Quartz ไปเลยจากปกติ สามพันห้าร้อย บาท
ใช่แล้วครับ
ไม่จำเป็นว่าเราต้องดูผ่านทางทีวีเรามีโทรศัพท์มือถือที่มีอินเทอร์เน็ต
อ่าใช่ อ่าใช่แล้ว
หรือจะมีในส่วนของ ไลน์ เนี่ยแชทกันได้เลย
ใช่เรียกว่าเรารับใช้ท่านผู้ชมทุกช่องทาง
ใช่แล้ว
นะครับแล้วก็นะฮะ อีกหนึ่งสิ่งดีๆนะครับที่ท่านผู้ชมจะได้รับผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ และ Facebook ก็คือโปรโมชั่นพิเศษพิเศษนะครับที่เราบางทีเราจะ จัดเตรียมมาให้ท่านผู้ชมเอ๊ะอาจจะไม่มีเวลาดูทีวีนะครับอันนี้ผมเข้าใจเพราะว่าทุกท่านอาจจะแบบติดงานบ้างนะครับติดธุระส่วนตัวบ้างนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมี ไลน์ แจ้งนะครับโปรโมชั่นพิเศษไปให้หรือว่า
ค่ะ
Facebook แจ้งโปรโมชั่นพิเศษให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ
ถูกต้องเลยนะคะฝากไว้ด้วยสำหรับคอลเลกชันกะรัตแอนด์พลอยคอลเลกชันที่ ยี่สิบสาม นะคะคุณผู้ชมคะเทปที่สองในวันนี้นะคะนิ้วชี้ แปดพันเก้าร้อย บาท สามหกสองหกเจ็ด รหัสสินค้านะคะ สามหกสองหกเจ็ด ชิ้นที่สองรหัส สามหกสองเจ็ดศูนย์ เป็นแทนซาไนท์นะคะ สี่พันสองร้อย บาท
ครับ
ชิ้นที่สามเป็น rhodolite แล้วก็มี sky blue topaz รหัสนะคะ สามหกสองเจ็ดสอง ซื้อได้ในราคา สามพั พันเก้าร้อย บาทนะคะสำหรับ
ครับ
ชิ้นที่สาม นะคะที่อยู่ตรงนิ้วนางนั่นเอง
นะ
พร้อมรับฟรีนะคะเป็นของสมนาคุณไปเลยนะคะอีกหนึ่งวงนั่นเองนะคะ
นะครับ
ก็ ท้ายที่สุดนี้หมดเวลากับ กระดาษแอนพลอยแล้วนะคะแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะที่ได้สั่งจองสินค้ากันเข้ามานะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะพร้อมให้รายละเอียดแล้วก็ข้อมูลกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยค่ะ
ครับแล้วก็สัปดาห์หน้าก็อยู่กับคุณยุ้ยและผมสมิธนะครับส่วนสัปดาห์นี้คุณยุ้ยสุกัญญาและผมสมิธต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากพลาดโปรโมชั่นสุดพิเศษจาก Jewelry Channel นะคะ กด subscribe เลยค่ะ กดเลย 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 กดเลยสิคะ กดเลยค่ะ